สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Pokemon TCG Pocket หลังจากคลิปที่แล้วที่แนะนำ deck พืช Leafeon อี เอ็กซ์ สำหรับลุยกิจกรรม Gabrius อี เอ็กซ์ เพื่อเอาการ์ด promo ปรากฏว่าบอทในรอบสุดท้ายใช้ deck ต่อสู้ผสมกับ Gabrius ซึ่ง deck เดิมที่ใช้ Eevee แพ้ทาง Pokemon ต่อสู้ครับ เล่นลำบากพอสมควร ผมก็เลยจัด deck ใหม่โดยใช้ Pokemon Florges การ์ดนี้จะอยู่ในแพ็ค Mystical Island นะครับ เป็น Pokemon Fairy สามร่าง ลองเล่นแล้วโอกาสชนะสูงมาก ก็เลยเอามาแนะนำเพื่อนๆครับ ร่าง basic ฟลอเบเบ้ใช้ หนึ่ง จี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนอนหลับ ร่าง stage หนึ่ง ฟลอเอสใช้ หนึ่ง จี้ตี สี่สิบ และ heal ตัวเอง สิบ แต้ม ร่าง stage สอง Florges ใช้ สอง จี้ตี แปดสิบ และ heal Pokemon ทุกตัวของฝ่ายเราตัวละ ยี่สิบ ทั้ง สาม ร่างใส่ สอง ใบ ส่วน Mew อี เอ็กซ์ เอามาแก้เกมเวลาที่ฝ่ายโน้นใช้ตัวโหดๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะทำ challenge ก็เปลี่ยนเป็นโรทอมพลังจิต ใช้ หนึ่ง จี้ ตี Pokemon ฝ่ายโน้นตำแหน่งไหนก็ได้ ช่วยยิงใส่ลูคาริโอ แล้วก็ใช้ก๊าซไซรัสดึงขึ้นมาครับ ลูคาริโอนี่อันตรายมาก buff พลังโจมตีให้ Pokemon ทุกตัวฝ่ายโน้นตัวละ ยี่สิบ ส่วนการ์ดไซรัสอาจจะลดเหลือใบเดียวก็ได้ และก็เพิ่ม Pokemon Communication อีกหนึ่งใบครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันนะ เกมแรกนี้เราได้เริ่มก่อน ส่งฟลอเบเบ้ขึ้นไป ฝั่งโน้นใช้ริโอรุ ได้โปเกบอลมา และเราก็มีหมวกกันน็อก ใช้โปเกบอล ได้เป็นมิว อี เอ็กซ์ มาแล้ว ส่วนร่าง stage หนึ่งกับ stage สองก็อยู่บนมือแล้วครับ เปิดมาได้สวยมากๆ ใส่หมวกกันน็อก และก็จบ turn ฝั่งโน้นใช้โปเกบอล ได้ใครมาเอ่ย ส่งฮิตมอนชานมา แปะหนึ่งจี้แล้วสลับตัวเอาฮิตมอนชานมาแทน เขาพยายามจะรักษารุคาริโอเอาไว้ เราก็วิวัฒนาการเป็นโฟลเอส และก็แปะหนึ่งจี้ตีสี่สิบฮิวตัวเองสิบแต้ม ป้า บวกกับชนะจุดอ่อนด้วยจากสี่สิบเป็นหกสิบ ฮิตมอนชานใกล้จะโดนน็อกแล้วครับ เขาส่งกิเบิลมา แปะหนึ่งจี้ให้กิเบิลและใช้การ์ด Speed X สลับตัว เอากิเบิลขึ้นมา จะตีไหมล่ะ ถ้าตีไปโดนหมวกสะท้อนกลับ เขาไม่ตีนะครับ มาเลยร่าง stage สอง Florges แล้วก็ลงมิว อี เอ็กซ์ ไปด้วย แปะอีกหนึ่งจี้ให้ Florges ได้เวลาสำแดงฤทธิ์แล้ว บุปผาพิฆาต บลูมชาย ตีแปดสิบ ฮิวทุกตัวยี่สิบ น็อกกิเบิลไปเลย เขาส่งฮิตมอนชานกลับขึ้นมา จะทำยังไง แปะหนึ่งจี้ให้ลูคาริโอ วันนี้เราแปะหนึ่งจี้ให้มิว อี เอ็กซ์ ไว้ก่อน แล้วก็ใช้บลูมชายอีกครั้ง น็อกแต้มที่สอง โปรเจสนี่เดอะแบกที่แท้จริง เขาแปะสองจี้ลูคาริโอต่อยมาหกสิบ โดนหมวกกันน็อกกลับไปยี่สิบ จริงๆตอนนี้ผมชนะแล้วนะ แต่ว่าไม่ประมาท ฮิวตัวเองก่อน แปะหนึ่งจี้ให้มิว ใช้ Professor จั่วสองใบ ได้โปเกบอลกับโฟลเอส ใช้โปเกบอลเราก็จะได้โฟลเบเบ้แน่นอน เพราะว่าทั้ง deck มีอยู่แค่นี้ <laughs> วางโฟลเบเบ้ลงไป แล้วก็โจมตีเลยครับ บลูมชอย ปาบ ฮิวตัวเองอีกยี่สิบ น็อกเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันต่อนะ เกมที่สองนี้เราได้เริ่มทีหลัง มีโฟลเบเบ้กับโฟลเอสแล้ว แต่ว่ายังไม่มีร่าง stage สอง ส่งโฟลเบเบ้ขึ้นไปก่อน ฝั่งโน้นใช้คิดมอนชาน ดูสิเขาจะทำยังไง เขาใช้โปเกบอล ได้ใครมาเอ่ย ส่งเป็นกิเบิลลงสนามมา กิเบิลสองใบเลยครับ ส่วนเราได้ potion ใส่ผ้าคลุมให้น้องไว้ก่อนละกัน แล้วก็แปะหนึ่งจี้ แปะสิแปะ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรเนี่ย ใช้ท่า Hypnotic Gaze กลิ่นยาสลบ ตอนนี้เขาหลับไปแล้ว แต่ก็โยนหัว ตื่นขึ้นมาแล้ว เขาใช้ Professor จั่วสองใบ แปะหนึ่งจี้ให้กับฮิตมอนชานแล้วก็ต่อยเข้ามา สามสิบ เราได้ร่าง stage สอง Florges มาแล้ว วิวัฒนาการร่าง stage หนึ่ง โฟลเอส แล้วก็ฮิวตัวเองก่อน ไม่มี Pokemon ตัวอื่นเลย แปะจี้ให้โฟลเอสไปครับ ใช้ท่า Leaf Drain ตี สี่สิบ ฮิวตัวเองอีก สิบ แต้ม มาดูเขาจะทำยังไงเขาแปะหนึ่งจี้ให้กิเบิลใช้ X Speed สลับเอากิเบิลขึ้นมาสู้แทน กิเบิลตีเข้ามา Tackle ยี่สิบ ได้ potion อีกแล้ว นี่มันร้านขาย potion ได้ไง วิวัฒนาการเป็น Florges แล้วก็แปะ Energy ให้ตัวเอง สาม เม็ดแล้วเนี่ย บลูมชาย ตี แปดสิบ ฮิวตัวเอง ยี่สิบ Florges จะแบกทั้งเกมแล้วนะเนี่ย ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับ เขาส่งกีเบิลขึ้นมา จะทำยังไงแปะหนึ่งจี้ให้กีเบิลตียี่สิบ ได้หมวกกันน็อก ไม่มี Pokemon ตัวอื่นเลย อ่ะ แปะสี่จี้ให้ Florges แล้วครับ ตีเข้าไปบลูมชาย แล้วก็ฮิวตัวเองอีก เลือดเต็มตลอดเกม สองแต้มแล้วครับ เขาจะแก้เกมได้ไหม มันจะไม่ได้ครับ ไม่มี Pokemon ตัวอื่นด้วย เขาแปะสองจี้ให้ฮิตมอนชานแล้วก็ต่อยเข้ามาอย่างสิ้นหวัง เราได้ Professor มา จริงๆผมก็ชนะแล้วล่ะ Professor จั่วสองใบ ในไซรัสกับร่าง stage หนึ่ง โฟลเอส มาลองดูสิ Pokemon Communication จะได้ร่าง basic หรือเปล่า ได้ออกมาเป็นร่าง stage สอง น้อง Florges แบกคนเดียวทั้งเกมจริงๆ ตีเข้าไปครับ แปดสิบ รวมกับชนะจุดอ่อนเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ฮิวตัวเอง เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สามที่สู้กับผู้เล่นคนอื่นกันนะครับ เราได้เริ่มทีหลังน่าจะได้เปรียบครับ ส่งฟลาเบเบ้ขึ้นไปเลย มาดูกันว่าเขาจะมาด้วย deck ไหน เปิดการ์ดมาเป็นพิชจี้ อันนี้ถ้าเป็นร่าง stage สอง มี Ability เป่าเราให้กระเด็นกลับเข้ากองหลังแบบเดียวกับการ์ดซาบรีนาเลยครับ ด้านหลังมีเมลตัน ใช้โปเกบอล จะส่งใครมาเอ่ย deck โลหะเหรอ ลงมาเป็นดูดิกอน และก็ใช้โปเกบอลอีกหนึ่งลูก เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ <laughs> ลงสนามมาเป็นท่านเทพอัลเซอุส อี เอ็กซ์ ฝั่งเรามีแค่ดอกไม้อยู่ดอกเดียว <laughs> ฝั่งโน้นน่ากลัวมาก เอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย อันนี้เป็นคลิปบันทึกเก่าของผมนะครับ ตอนนั้นยังใช้การ์ดหินเวทมนต์อยู่ ซึ่งบอกเลยว่าใช้ยากมาก เปลี่ยนเป็น Pokemon Communication ดีกว่าเยอะ ก็ใช้จะใส่หมวกกันน็อกหรือจะใส่ผ้าคลุมดีล่ะ ใส่หมวกกันน็อกไปแล้วกัน ช่วยทำ damage ด้วยถ้าเขาตีเข้ามา แปะหนึ่ง Energy ใช้การ์ดหินเวทมนต์ ถ้าใบบนสุดเป็น Pokemon พลังจิตจะขึ้นมือเลย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เห็นไหมครับว่ามันใช้ยากจริงๆ ใช้ Hypnotic Gaze จงหลับซะเถิด อย่าได้ตื่นขึ้นมาเลย อย่าได้ตื่นเลย ปรากฏว่าเขาทอยได้ก้อยครับไม่ตื่น แต่ว่าเขาวิวัฒนาการเป็นพิเจโต และแปะหนึ่งจี้ ตีสามสิบแต่เขาไม่ตี เอ๊ะทำไมอ่ะ เขาสลับตัวเปลี่ยนเอาออเซอุสขึ้นมาแทน อาจจะมีพลิกสถานการณ์ ส่งฟลอเบเบ้ ใบที่สองไปที่กองหลัง และวิวัฒนาการร่าง stage หนึ่งเป็นโฟลเอส แปะหนึ่งจี้ ให้ใครดี แปะผ้าคลุมไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า ร่าง stage สองเราต้องการใช้แค่สองจี้ เราเอาหนึ่งจี้แปะให้ฟลอเบเบ้อีกหนึ่งตัว และใช้ท่า Leaf Drain โจมตีสี่สิบ heal ตัวเองสิบแต้ม ไม่สะทกสะท้านครับ อัลเซอุสมีเลือดหนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือหนึ่งร้อย และเขาใช้ potion เข้าไปอีก ถ้าเขาระดมแปะ Energy เข้าไปที่อัลเซอุสผมจะรอดไหมเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาสาม turn วิวัฒนาการร่าง stage สอง Flow S แปะอีกหนึ่ง Energy ใช้ท่า Bloom Shine ตีแปดสิบ ฮิวทุกตัวยี่สิบ ตอนนี้ท่านเทพเหลือ เอช พี อยู่แค่สี่สิบแล้ว เขาต้องหนีแล้วล่ะ เขาใช้ potion ก็ยังไม่รอดนะ หกสิบ ใส่ผ้าคลุมด้วยเป็นแปดสิบ ก็ยังไม่รอดอยู่ดี ยังไงเขาก็ต้องหนีครับ เขาจะมี X Speed หรือเปล่า เขาแปะสองจี้ จะสู้หรือ ไม่เขาสลับตัวถอดสองจี้ เปลี่ยนเอาดรูดิกอนขึ้นมารับหน้าแทน เราได้โปเกบอลมา ซึ่งถ้าโยนก็จะได้มิว อี เอ็กซ์ แน่นอน มาแล้วครับ ส่งมิวลงสนาม ไปที่กองหลัง แล้วก็แปะหนึ่ง Energy เอาไว้ก่อน โฟลเจสตีด้วยท่าบลูมชาย แปดสิบ เลือดลดยี่สิบเราก็ไม่กลัว ฝั่งโน้นเขาจะทำยังไง เถิดหน้าดรูดิกอนโดนน็อกแน่นอน เขาน่าจะระดมแปะจี้ให้เอาเซอุส หรือทรานเมทัลดีล่ะ แล้ววิวัฒนาการเป็นร่าง stage หนึ่ง แต่เอ๊ะ เขาไปแปะให้พิจิโต้ เราใช้โปเกบอลไปอย่างสิ้นหวัง เพราะว่า Pokemon basic เราหมดแล้วนะครับ แล้วก็แปะอีกหนึ่งจี้ให้มิว อี เอ็กซ์ ใช้บลูมชายตีเข้าไป แปดสิบ ฮิวตัวเอง ยี่สิบ และก็ เอช พี ลดด้วย Ability Rough Skin เหลือ หนึ่งร้อย น็อกแต้มที่หนึ่งแล้ว เขาจะทำยังไง เขาส่งพิเจตโต้ขึ้นมา จะวิวัฒนาการร่าง stage สอง พีเจตได้ไหม ใช้การ์ดคุณยาย ดึงเอาดรูดิกอนกลับขึ้นมืออีกครั้ง และก็ส่งลงมาที่กองหลัง สถานการณ์ยังไม่น่าไว้ใจนะครับ ถ้าเขาระดมแปะ Energy ให้อัลเซอุส ผมก็แย่เหมือนกัน เขาสลับตัวยอมถอดหนึ่งจี้ให้ดรูดิกอนมาเป็นตัวแท้ง ผมวิวัฒนาการร่าง stage หนึ่ง Floette แล้วก็แปะอีกหนึ่งจี้ให้กับมิว อี เอ็กซ์ ตอนนี้มิวผมพร้อมสู้แล้ว มาวัดใจกัน ยังไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่า ลำดับเหตุการณ์ไม่ค่อยถูกเลยครับ ตีใส่ดรูดิกอน ฮิวตัวเองและก็บาดเจ็บ ยี่สิบ เขาจบ turn ไป ยังไงดี ถ้าผมตีผมน็อกดรูดิกอนได้ก็จริง แต่ว่าเขาจะขึ้นมาแล้วก็น็อก Florges ของผมได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน X Speed สลับตัว Floette ขึ้นไปสู้แทน ตี สี่สิบ ฮิวตัวเอง สิบ แต้ม ป้า น็อกดรูดิกอนได้ เราเสีย เอช พี ยี่สิบ ได้แต้มที่สองมาแล้ว เอายังไงล่ะ ท่านเทพขึ้นมา น็อกโฟลเอสได้หนึ่งแต้มก็จริง แต่ว่า ผมจะส่งโฟลเจสหรือว่าส่งมิวขึ้นไปผมก็น็อกได้ทั้งนั้น เขาแปะ Energy เม็ดที่สามให้กับ อัลเซอุส อี เอ็กซ์ และโจมตีเข้ามา Ultimate Force หนึ่งร้อยสามสิบ น็อกโฟลเอสไปแล้ว เขาได้หนึ่งแต้ม ผมส่ง Florges กลับขึ้นไปที่ตำแหน่งต่อสู้ ได้การ์ดหินเวทมนต์มาอีกแล้ว เป็นการที่ใช้อะไรไม่ได้เลย <laughs> แปะอีกหนึ่งจี้ให้ Florges และโจมตีบลูมชาย แปดสิบ ฮิวตัวเอง ยี่สิบ น็อกอัลเซอุส อี เอ็กซ์ ได้แล้วครับ เป็นแมตช์ที่เหนื่อยมากๆ แต่ deck นี้ก็เก่งอย่างไม่น่าเชื่อนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ